สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ จุดนี้ที่เราเริ่มต้นนี้นะคะก็คือคลองห้วยบ่าค่ะทุกคน บริเวณหนองหลัวค่ะ เราจะขับรถย้อนขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปถึงคลองระพีพัฒน์เนี่ยค่ะ ทุกคนดูค่ะน้ำท่วมคือปริ่มถนนแล้วนะคะ ทุกคนบางช่วงนี่คือขึ้นมาบนถนนแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนดูมุมกว้างนะคะ นี่คือคลองห้วยบ่าน้ำเยอะมากค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาบนถนนนิดๆ คือคลองระพีพัฒน์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำในคลองกันค่ะ ตรงจุดนี้คือปากทางของคลองห้วยบ่าค่ะ ที่เชื่อมกับคลองระพีพัฒน์นะคะ จะเห็นว่าตั้งสูบเยอะมากนะคะ เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากคลองห้วยบ่า ลงสู่คลองระพีพัฒน์นะคะ ซึ่งคลองระพีพัฒน์ตอนนี้ก็ปริ่มเหมือนกันค่ะ ตรงนี้คือคลองระพีพัฒน์บริเวณหน้าโรงไฟฟ้าหนองแซงค่ะ ปริมาณน้ำเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำกันชัดๆนะคะ บริเวณสะพานตรงนี้นะคะ ข้างกับโรงไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาบนสะพาน ทุกคนดูน้ำนะคะ เยอะมากนะคะ นี่คือน้ำในคลองระพีพัฒน์ค่ะทุกคน ตรงนี้จะไหลไปยังคชสิทธิ์นะคะ หนองตะโล่ทางนู้นนะคะ ไปหนองแค ซ้ายมือของเราก็คือโรงไฟฟ้าหนองแซงค่ะ ข้ามมาดูกันอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคน นี่คือคลองระพีพัฒน์นะคะ น้ำฝั่งนี้ก็ไหลมาจากท่าเรือค่ะ ซ้ายมือของเราตรงนี้ก็คือวัดธรรมศิลป์ค่ะ ฝนได้ตกลงมาอีกแล้วค่ะทุกคน ยิ่งจะเพิ่มปริมาณน้ำในคลองให้สูงขึ้นอีกนะคะเนี่ย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านแถวนี้นะคะ หนองทางบุญ หนองหลัว อำเภอหนองแซงก็ขอให้ปลอดภัยจากน้ำท่วมค่ะ สถานการณ์ดีขึ้นโดยเร็วนะคะ